เหรียญและรูปภาพที่ระลึกฉลอง สามร้อย ปีวัดศรีกุกอยุธยาปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ มีพระเกจิสามองค์ ผมจะกล่าวถึงหลวงพ่อสังวัดน้ำเต้าตรงกลางก่อน ท่านเป็นศิษย์น้องของหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก หลวงพ่อสังตั้งแต่เป็นเณรท่านบวชและไปจำพรรษาอยู่ในป่าช้าเก่าวัดขวิด วิทยาคมของท่านได้แก่กล้ามาก จนหลวงพ่อฤาษีลิงดำมาขอฝากตัวเป็นศิษย์ หลวงปู่ทิมวัดพระขาวก็มาฝากตัวเป็นลูกศิษย์ท่าน หลวงปู่ทิมวัดพระขาวเนี่ยมีเกจิอาจารย์อยู่สามองค์ คือหลวงพ่อสังวัดน้ำเต้า หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก และหลวงพ่อสดวัดปากน้ำ หลวงปู่ทิมเคยขอให้หลวงพ่อสังเอาน้ำลายจานบนกระหม่อมท่าน ท่านนับถือหลวงพ่อสังเป็นอำนาจ หลวงพ่อสังท่านมีวาจาสิทธิ์พูดอะไรก็เป็นไปตามปาก ส่วนองค์ที่สองหลวงพ่อเมนวัดโพกบเจ้า ท่านเป็นศิษย์ของหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกกับหลวงพ่อขันวัดนกกระจาบ หลวงพ่อขันวัดนกกระจาบนี่เป็นศิษย์หลวงปู่สุขวัดประคอมาขามเท่า ฉายาของหลวงพ่อเมียนคือเจ้าตำรับห้ามอ ห้ามอคือน้ำมันน้ำมนต์มีดหมอไม้คูชานหมาก ยันประจำตัวท่านคือยันณฉับพันลังสี ท่านมรณภาพเมื่อปี สองห้าสี่หนึ่ง วัตถุของของหลวงพ่อเมียนคงกระพันเมตตาและกันผีเป็นยอด